เรามาออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพกันค่ะ ทุกคนพร้อม สามสี่ สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ยแกทำอะไรอยู่อ่ะ
ออกกำลังกายไง
แล้วที่ออกกำลังกายถืออะไรอยู่
บุหรี่ไฟฟ้า มีกลิ่นหอม ปลอดภัย ไว้ใจได้
ฮึหอมอะไรล่ะ ไม่รู้อะไรซะแล้ว
ที่สูบเข้าไปน่ะ มีแต่สารอันตรายทั้งนั้นเลยนะ
กลิ่นที่หอมชวนให้ลองสำหรับคุณ อาจไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบต่อคนรอบข้าง สารนิโคตินยังมีฤทธิ์ทำลายสมอง ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง และยังเกิดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจ เมื่อเสพไปมากๆ อาจจะส่งผลต่อชีวิต เลิกเถอะค่ะ ก่อนที่คนถัดไปจะเป็นคุณ
ฮัลโหลครับ ผมต้องการเลิกบุหรี่ครับ
พวกเราเท่ได้โดยไม่ต้องพึ่งควันครับ
สุขภาพดีไม่มีขาย เลิกสูบก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ
เลิกสูบวันนี้ ดีกว่ารักษาทั้งชีวิตครับ
อย่าปล่อยให้บุหรี่ไฟฟ้าจุดไฟเผาปอดคุณ